สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ เข้าสู่บทเรียน IELTS Speaking ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะยังคงโฟกัสกันที่การ describe บุคคลนะคะสำหรับใครที่เพิ่งดูไลฟ์ของอิมเมื่อเร็วๆนี้นะคะ ก็น่าจะได้รับชม ไลฟ์ในหัวข้อคน10ธาตุตามตำราดวงจีนไปนะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อยอดจากไลฟ์ครั้งนั้นนะคะ จากไลฟ์เรื่องคน10ธาตุอะค่ะ ก็แน่นอนว่าในนั้นก็จะ เป็นการ describe คนทั้งหมด 10 profile หรือว่า 10 ประเภทอะนะคะ ส่วนในวันนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกนะคะ คนประเภทที่ 1 ค่ะ ก็คือคนที่มีโปรไฟล์เป็น The Nurturer นะคะ ซึ่งThe Nurturer ก็มาจากคำว่า nurture ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็น The Nurturer นะคะ ก็จะมีอุปนิสัยเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรประมาณนี้นะคะ อิมอยากจะให้ทุกๆคนสมมุติสถานการณ์นะคะ ว่าเรากำลังเตรียมตัวที่จะเข้าไปสอบ IELTS Speaking โดยเฉพาะ Part 2 นะคะ เป็น part ที่เราจะได้รับ โจทย์นะคะ คล้ายๆกับเป็น prompt มานะคะ เป็นหัวข้อมาว่าเราจะต้องพูดหัวข้ออะไรนะคะ ใน IELTS Speaking Part 2 ค่ะ เราจะมีเวลาเตรียมตัว 1 นาทีนะคะ เราก็จะมีเวลาพูดไม่เกิน 2 นาทีค่ะ ขั้นต่ำที่เราจะต้องพูดคือ 1 นาทีนะคะ และเราจะพูดได้ไม่เกิน 2 นาที พอครบเวลา 2 นาทีปุ๊บ examiner หรือว่าผู้ดำเนินการสอบนะคะ เจ้าหน้าที่ผู้ดำเนินการสอบก็จะ ขัดนะคะ ขัดจังหวะให้เราหยุดพูด เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะ เราก็จะมา เรียนรู้วิธีการ describe บุคคลนะคะ โดยวันนี้จะเป็นธีมคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีนะคะ ให้อยู่ภายในระยะเวลา 1 ถึง 2 นาที หรือว่า 1 นาที นิดๆนะคะ อิมขอสรุปคนที่มี character แบบ the nurturer นะคะ คร่าวๆก่อนนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีลักษณะ generous supportive forgiving flexible slow นะคะ but flexible but slow อะไรประมาณนี้นะคะ reserved นะคะ ค่อนข้าง เก็บตัวนะคะ ไม่ได้express emotion อะไรมากมาย แล้วก็ strong sense of belonging นะคะ ชอบเป็นส่วนหนึ่งของทีมค่ะ สำหรับคำที่เป็นไฮไลท์นะคะ ที่จะสอนต่อไปในบทเรียนนี้นะคะ ก็คือคำว่า resourceful นะคะ resourceful แปลว่า ซึ่งมีทักษะนะคะในการแก้ไขปัญหาและตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีลักษณะเป็น a resourceful person เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นคนที่สามารถแก้ไขปัญหาอะไรต่างๆด้วยตัวเองนะคะ เป็นที่พึ่งของทีมนะคะ สำหรับคำศัพท์คำนี้นะคะ ก็เป็นคำในระดับ C2 เลยทีเดียวนะคะ คำในระดับ C2 ก็เทียบเท่าIELTS Band 8 ถึง Band 9 ค่ะ สำหรับประโยคแรกนะคะ ที่จะใช้describe คนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีนะคะ ก็เวลาสอบ IELTS Speaking Part 2 นะคะ ให้เราขึ้นต้นก่อนนะคะ ด้วยข้อความว่า I would like to talk about จุดๆๆนะคะ สมมุติว่าคนคนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานของเราก็แล้วกันนะคะ เราก็จะพูดว่า I would like to talk about one of my colleagues นะคะ ก็ฉันก็อยากจะพูดเกี่ยวกับ ฉันก็จะขอพูดเกี่ยวกับหนึ่งในเพื่อนร่วมงานของฉันนะคะ ในห้องสอบก็เวลาเริ่มต้นพูด IELTS Speaking Part 2 ก็เริ่มต้นด้วย I would like to talk about ได้เลยนะคะ ประโยคถัดไปนะคะ He is a real nurturer นะคะ เขาเป็น nurturer ตัวจริง He is very good at guiding and developing people นะคะ เขาเป็นคนที่มีความสามารถมาก ๆ เลยนะคะ ในการแนะนำคนนะคะ ชี้แนะเพื่อนร่วมงานอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เก่งในเรื่องของการพัฒนาคน He is a very resourceful and productive too นะคะ อันนี้มาแล้วนะคะ อย่างนี้ค่ะจะเห็นว่าเรามีการใส่คำว่า resourceful ลงไปใน speech ของเรานะคะ ก็จะทำให้ examiner รู้แล้วนะคะว่าเขาควรจะให้คะแนนในส่วนของคำศัพท์กับเราเนี่ยเป็น band 8 ถึง band 9 นะคะ เพียงแค่เราใส่คำว่า resourceful ลงไป แต่ไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดนะคะว่าแค่พูดคำว่า resourceful ก็จะทำให้เราได้คะแนน IELTS band 8 หรือ band 9 แล้วไม่ใช่นะคะ การพูดคำว่า resourceful ทำให้เราได้คะแนนเฉพาะในส่วนคำศัพท์นะคะ ที่ 8 ถึง 9 นะคะ ซึ่งคะแนนคำศัพท์มีสัดส่วนประมาณ 25% นะคะ 25% ก็ไม่น้อยนะคะ 1 ใน 4 เลยทีเดียวนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราพูด resourceful เราพูดผิด grammar เราจะได้ 8 ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ He is very resourceful and productive too, just like any field or orchard or garden producing fruits and vegetables for our consumption นะคะ ตรงนี้ก็มีการเปรียบเทียบเล็กน้อยนะคะว่าเนี่ยคนคนนี้เป็นคนที่ resourceful แล้วก็ productive มากๆนะคะ คือเปรียบเสมือนแบบสวนผลไม้นะคะ ที่แบบมีการผลิตพืชผลออกมานะคะ ให้คนแบบรอบตัวได้เก็บเกี่ยวผลผลิตอะไรประมาณนี้นะคะ มีการเปรียบเทียบเล็กน้อย He is a person who gives like soil เขาเป็นคนที่เป็นผู้ให้นะคะ เปรียบเสมือนกับดินนะคะ ดินเพาะปลูกนะคะ เป็นที่ที่พืชเติบโตขึ้นมา Soil is just there for the trees and plants, and its only purpose is to nurture. นี้มีการ describe เพิ่มนะคะว่าเปรียบเทียบคนคนนี้เหมือนกับ soil หรือว่าดิน เพราะว่าดินเนี่ยนะคะก็อยู่ตรงนั้นแหละนะคะ ดินก็อยู่ที่ดินนะคะ เป็นพื้นดิน ดินเนี่ยก็ทำให้ต้นไม้และพืชต่างๆเนี่ยเติบโตขึ้นมาได้นะคะ มี purpose นะคะ มีเป้าประสงค์ในการมีอยู่เนี่ยเพื่อการให้ผู้อื่น nurture บำรุงเลี้ยงดูผู้อื่น He once told me that his purpose in life is to give. เขาเคยบอกฉันครั้งหนึ่งว่า purpose ในชีวิตของเขานะคะก็คือการให้ He is talented in many things. เขามีความสามารถเขาเก่งในหลาย ๆ อย่าง He can adapt easily to different situations. เขาสามารถปรับตัวได้ง่าย ๆ ในสถานการณ์ที่มีความแตกต่างหลากหลาย But he needs other people to work on him before he can be productive. แต่เขาก็ต้องการความร่วมมือจากทีมงานก่อนที่เขาจะสามารถproductive ได้ค่ะ productive ก็คือ active แล้วก็ผลิตผลงานออกมาได้มากมายค่ะ In this way, he is very tolerant and can handle lots of work. ในทิศทางแบบนี้เนี่ยนะคะ ในการนี้เนี่ย เขาก็เป็นคนที่แบบ tolerance ก็คือแบบอึดอดทนมากนะคะ tolerance จะแปลว่าสามารถที่จะ handle สถานการณ์ที่เป็น difficult situations ได้มากมายนะคะ สามารถรับมือกับอะไรต่างๆได้มากมาย He is very resourceful นี่ก็ย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าเราได้พูดคำว่า resourceful ออกมาแล้วนะคะ He is very resourceful and always knows how to solve problems, fix and find things นะคะ เขาเป็นคนที่ resourceful มาก ๆ แล้วก็รู้เสมอนะคะว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร Very often he is not aware of his resourcefulness. So he might act in a bit of a reserved way. หลายครั้งเนี่ยที่เขาไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีคุณลักษณะ resourcefulness ก็คือเป็นคนที่สามารถแก้ไขสถานการณ์ปัญหาต่างๆ ได้ด้วยตัวเองนะคะ เปรียบเสมือนคนที่แบบเต็มไปด้วยทรัพยากรภายในตัวเอง คือบางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่รู้ตัวว่าเขามีดีตรงนี้นะคะ แล้วก็เขาก็มักจะแบบแสดงออกแบบ reserved นะคะ นิดหน่อยนะคะ reserved ก็คือเก็บอารมณ์ไม่ express ตัวเองสักเท่าไหร่ สรุปทั้งหมดนะคะเรามาดูสรุปทั้งหมดกันนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเวลาเราพูดออกมาเนี่ยจะมีความยาวประมาณ 1 นาทีนิดๆนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าพูดรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยจะออกมาเป็น mood and tone ประมาณไหนค่ะ I would like to talk about one of my colleagues. He is a real nurturer. He is very good at guiding and developing people. He is very resourceful and productive too, just like any field or orchard or garden producing fruits and vegetables for our consumption. He is a person who gives like soil. Soil is just there for the trees and plants, and its only purpose is to nurture. He once told me that his purpose in life is to give. He is talented in many things. He can adapt easily to different situations, but he needs other people to work on him before he can be productive. In this way, he is very tolerant and can handle lots of work. He is very resourceful and always knows how to solve problems, fix, and find things. Very often, he's not aware of his resourcefulness, so he might act in a bit of a reserved way นะคะ ก็จะ mood and tone จะประมาณนี้นะคะ พอลองหลายๆคนเนี่ยพอลองฟังอิมดูแล้วเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์ว่าดูแบบ pronunciation ดูแบบดูชัดมากๆเลย ชัดเกินไปหรือเปล่า เพราะในชีวิตจริงเราก็ไม่ได้ออกเสียงชัดขนาดนี้เวลาเราพูดคุยกันปกตินะคะ อิมก็ต้องขอตอบว่าในการสอบ IELTS Speaking นะคะ เราก็ต้องพูดชัดประมาณนี้นะคะ ก็คือพูดชัดกว่าชีวิตจริงนะคะ เพราะว่าในการสอบก็คือเป็นการสอบนะคะ จะไม่เหมือนกับการสนทนาในชีวิตจริง เขาจะมีการให้คะแนนในเรื่องของการออกเสียงที่ชัดเจน หรือว่าคะแนนในส่วน pronunciation ด้วย ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนมากถึง 25% หรือว่า 1 ใน 4 นะคะ เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องออกเสียงถ้อยคำต่างๆให้ชัดนะคะ โดยเฉพาะเสียงท้ายคำนะคะ ถ้าคำลงท้ายด้วย s ก็ต้องมีเสียง s ด้วยนะคะ ถ้าออกคำขึ้นต้นด้วยตัว v นะคะ ก็ต้องออกเสียง v ให้ชัดนะคะ อย่าง vegetables นะคะ v ก็ต้องชัดด้วยนะคะ อะไรประมาณนี้ เอาคำที่ขึ้นต้นด้วย th อะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องเอาเสียง th ให้ชัดด้วย เช่น things นะคะ things ที่แปลว่าสิ่งต่างๆ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งถึงคำว่า resourceful นะคะ resourceful นะคะ คำนี้อาจจะฟังดูแบบเป็นคำที่ง่ายๆนะคะ บางทีเราก็อาจจะหลงลืมไปนะคะ แต่ว่าอิมก็แนะนำเลยว่าให้พูดคำว่า resourceful นะคะ ใน IELTS Speaking เนี่ยก็จะดีมากๆเลย เพราะว่าเป็นคำในระดับ C2 เลยทีเดียวนะคะ จะช่วยดึงคะแนน vocabulary ใน IELTS Speaking เนี่ยให้ถึง 8 หรือ 9 ได้เลยทีเดียวนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่มีไอเดียว่าถ้าเราจะ describe แบบคนนะคะ describe character ของคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีจะ describe ด้วยลักษณะประโยคหรือว่าใช้คำศัพท์อะไรบ้างก็ใช้คำศัพท์แล้วก็รูปประโยคในคลิปนี้เป็น guideline ได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ